พร้อม
อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าพราวเพชรค่ะ
สวัสดีจ๋าค่ะ สวัสดีจ๋า อาจารย์แนะนำตัวหนูเป็นใครมายังไงถึงได้มามามาออกเพลง
ค่ะตอนนี้จะมีเดบิวต์ซิงเกิลนะคะ ชื่อเพลงว่าไม่เป็นแฟน Forever Stand ค่ะ ก็เอิ่ม เป็นเด็กสาวอายุ ยี่สิบสอง แล้วค่ะ <laughs> แต่ยังยังเป็นเด็กสาวอยู่ค่ะ
เด็กสาวอายุยี่สิบสอง เออ
ใช่
เออ หนูทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
ก่อนก่อนที่จะมาออกเพลงได้
ค่ะ ตอนนี้เรียนอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ ใช่ ที่ ที เอ็ม ซี Academy เรียน Creative Film อยู่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ชอบร้องเพลงชอบเต้นมาอยู่แล้วค่ะ มีแบบไปเต้น cover กับเพื่อนๆ มีเรียนร้องเพลงอยู่เรื่อยๆค่ะ
เหมือนกันนี้เห็นว่าแม่มีการพูดเพลง
ใช่
นู่นนี่นั่น
มีแบบทำคลิปเต้น cover ลง YouTube กับเพื่อนๆค่ะ
แสดงว่าชอบ ความแบบว่าวงการนี้อยู่แล้วเพลง่ T-Pop
ใช ชอบดนตรี ชอบฟังเพลง ชอบร้องเพลง ชอบเต้นค่ะ
เราเราเราเรียนร้องเพลงเรียนเต้นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่กัน
น่าจะแบบว่าห้าขวบห้าขวบก็ไปเริ่มไปเรียนร้องเพลงเรียนเรียนเต้นก่อนหน้านี้ warm up ด้วยการคาราโอเกะกับที่บ้านมาก่อนมีกิจกรรมเข้าจังหวะอยู่เรื่อยๆค่ะ
เออ รู้สึกที่บ้านปลูกฝังความแบบว่าความเป็นศิลปินมาตั้งแต่เด็กเลย
คุณพ่อร้องเพลงได้คุณแม่ร้องเพลงได้
เล
เออ
เออพี่สาวร้องเพลงได้เราก็ต้องมี
ย เออ
skill ติดตัวมาบ้าง
ทุกคนในบ้านร้องเพลงได้หมด
ทุกคนในบ้านร้องเพลงได้หมด
แสดงว่าเป็นเป็น
เออ
star กันได้หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้ตอนนี้ให้หนูออกมาเดบิวต์ก่อนคนหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวคืออาจจะมีครับ
คนอื่นอาจจะตามมาทีหลัง
เออ
เออ
อาจตั้งแต่ตั้งแต่ห้าขวบแล้วมารู้ตัวตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากที่จะเป็นศิลปินเอออยากที่จะเป็นแบบ
จริง
จริงๆมีความอยากเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ก็คืออยากเป็นนักร้องเนี่ยแหละค่ะอย่างหนูแบบอาจารย์ไอ้ยครูเคยถามว่าแบบอยากเป็นอะไรทุกคนอยากเป็นอะไรหนูก็วาดรูป อยู่บนเวทีใส่ชุดสีชมพูถือไมโครโฟนร้องเพลงตั้งแต่เด็ก
โอ้ เออ เจ้าโกของหนูคือแบบว่าต้องอยู่บนเวทีเท่านั้นตั้งแต่เด็กแล้ว
ตั้งแต่เด็กก็ใช่ค่ะแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็มีแบบไปโฟกัสเรื่องเรียนไปทำอะไรก็เลยอาจจะยังแบบไม่ได้มีโอกาสมาทำตรงนี้ค่ะ
อะไรทำให้ผลักดันเรามาถึง จุดนี้ได้ว่าแบบเฮ้ยเราพร้อมแล้วนะกับการแบบว่าเดบิวต์ซิงเกิลแรกของเรา
ก็หนูเรียนร้องเพลงอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ได้เจอพี่แม็กซ์สลันค่ะคนแต่งเพลงไม่เป็นแฟน แล้วก็แบบเออพี่แม็กซ์บอกว่าเอ้ยเพลงนี้เหมาะกับน้องจ๋ามากก็เลยถือกำเนิดมาเป็น จ๋าพราวเพชรค่ะ
จากพราวเพชร
<laughs> ผู้ให้กำเนิด
เยี่ยม เออเยี่ยมของจากพราวเพชร ก่อนที่จะเข้าวงการและปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไป
นี่หนูว่าก็มีความ กล้ามากขึ้นละกันค่ะก่อนหน้านี้หนูอาจจะมีความโอเคไปชอบร้องเพลงอะไรต่อหน้าญาติผู้ใหญ่ในงานที่เราแบบงานประจำปีที่ได้ที่ได้ไป <laughs> ที่ได้ไปแบบประสบพบเจอคนนั้นคนนี้หนูก็แบบโชว์
เออ
skill
เออ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือกล้ามากขึ้นแล้วก็อยากแบบเออพัฒนาตัวเองต่อไปในในแบบเส้นทางนี้ค่ะ
มีไอดอลไหมกับการเดินเส้นทางนี้มันต้องมีไอดอลทุกคนอยู่นะ
ชอบ เซเว่นทีน
ว้าว เป็นกระดาษเหรอลูก
ทำไมผายมือไม่ ใช่ค่ะ
เออ โอชิด้วย
รู้เลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
อ่ะทุกที
ไอดอล
พวกเขามอบแรงบันดาลใจให้กับหนูเองครับ
เพลงเขาแบบดีมากๆค่ะฟังได้เรื่อยๆแล้วก็เอ่มหนูเคยแบบซ้อมเต้นแล้วก็มีความแบบเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าโฮชิเต้นทั้งวันหนูเต้นแค่สองชั่วโมง
เออหนูเลือก หนูเลือกเพลงอะไรไปเต้นล่ะลูกหนูจะไปนั้น
ก็ หมายถึงตอนที่หนูเหนื่อยอะซ้อมไม่เป็นแฟนใช่ไหมคะ ซ้อมไม่เป็นแฟนเนี่ยแหละค่ะที่เหนื่อยใช่
เออ แต่ว่าคนแต่ว่าไอ้เท่าหนูเขาแบบ
เขาเต้นทั้งวันเต้นทั้งวันแล้ว energy เขาแบบเยอะมากพอเราดูเราก็แบบได้ inspiration ค่ะได้ได้แรงบันดาลใจเห็นแล้วแบบเออเขาทำได้เราก็อยากจะแบบทำให้ได้เหมือนกัน
เออพอเป็นจากเราเช็คพอต้องเลือกเพลงขึ้นมาเพื่อเดบิวต์ตัวเองทำไมถึงต้องเป็นเพลง
หนูว่าด้วย mood ดนตรีที่มีความแบบว่าสดใสแล้วก็เนื้อเพลงค่อนข้าง catchy ติดหูทำนองท่อนฮุกเอยใดประกอบรวมกับท่าเต้นแล้วรู้สึกว่าเป็นตัวเองมากๆค่ะ
เอออธิบายให้ฟังหน่อยว่าไม่เป็นแฟน จากพอเพชรมันเป็นแนวไหนอะไรทำไมถึงแบบ match กับตัวเองอะ
ไม่ค่ะก็ ในความหมายของเพลงนะคะมันมีความแบบเพ้อเพ้ออยู่ในนั้นอ่ะเราแบบแอบชอบคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแอบมาเพ้อเพ้ออย่าไม่ต้องไม่ต้องรักฉันก็ได้แต่ก็อย่าเพิ่งไปรักคนอื่นนะบางทีหนูก็อาจจะแบบมีมุมคล้ายๆแบบนี้บ้างเหมือนกัน
เออ เออ ต่อช่างฝัน
สาวช่างฝันเราเป็นสาวช่างฝันช่างเพ้อช่างฝันแต่ว่าหนูว่าหลักๆเป็นดนตรีเนี่ยแหละค่ะที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันคลิกกับตัวจ๋า
เออ เออ เมื่อกี้ได้ฟังแบบว่ามีความแบบว่า เพลินๆมีความแบบว่า ใสๆมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเออฟังได้เรื่อย
ฟังได้เรื่อยๆไหมคะใช่มี feedback หลายๆคนบอกว่าชอบฟังตอนแบบเออขับรถเอยใดหรือว่าแบบเออดีใจค่ะ
ๆอืม เออนานไหมกว่าจะได้ได้ทำเพลงนี้ออกมา
กว่าที่จะมันมันจะออกมานะคะจริงๆซ้อมเต้นอัดเสียงอัดเสียงเนี่ยหนึ่งเดือนก่อนหน้าแล้วก็แบบซ้อมเต้นแล้วก็ถ่าย
ใช่ใช่ใช่
เอ็ม วี เลยค่ะ
ได้ข่าวว่า เอ็ม วี นี่ ไปหนูไปสรรหาทีมงานมาจากไหนคะหน้าตา
รวมดาวเหรอคะ
หน้าตาระดับโอ้โหพระเอก
รวมดาว
ทั้งนั้นเลย
ค่ะก็ เอ็ม วี ได้พี่มีนพีรวิทย์เป็นผู้กำกับค่ะก็
ถูกต้อง เออ
เอ่อดีใจและเป็นเกียรติมากๆค่ะพี่มีนเคยกำกับหนังสั้น
ต้อง
อันนี้อันนี้เป็น เอ็ม วี ตัวแรกที่พี่มีนกำกับแล้วก็เป็น เอ็ม วี ตัวแรกของจ๋าพราวเพชรด้วยอีกหนึ่งผู้ผู้ให้กำเนิด <laughs> ก็ เอ่อเป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่มีน
ไปคุยกับพี่เขายังไงบ้างทำไมพี่เขาถึงยอมมาแบบกำกับ เอ็ม วี ให้
ค่ะก็มีพี่ๆทีมงานค่ะก็เสนอมาแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะสนุกนะในการที่แบบได้ร่วมงานกับกับพี่เขาที่แบบเป็น เอ็ม วี ตัวแรกของพี่เขาด้วยของจ๋าด้วยมันคือความท้าทายของเราทั้งคู่แล้วก็วันนั้นก็สนุกมากๆค่ะพี่มินแบบให้คำแนะนำหลายอย่างเอออันนี้จะลองเล่นแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้เพราะว่าจ๋าก็ไม่เคยแบบเรียน acting หรือว่าทำการแสดงเป็นจริงเป็นจังขนาดนั้น
พระเอก เอ็ม วี ด้วยนะ
ใช่พี่กรณ์ Proxy
นั่นน่ะสิทำไมถึงเลือกผู้ชายคนเนี้ย เออ
<laughs> ก็ Proxy แบบ mass มากใช่ไหมคะทุกคนต้องแบบรู้จักอยู่แล้วแล้วใน เอ็ม วี เนี่ยจะเป็นแบบแฟนคลับพี่ซุปตา
อ่า
ก็รู้สึกว่าพี่กรณ์เหมาะสมกับบทบาทมากๆค่ะใช่ออกมาน่ารักมาก
ให้ ก็ให้เขาเป็นพี่ซุปตาของเรา
ใช่ให้เป็นพี่ซุปตาในเพลงไม่เป็นแฟนเนี่ยนะคะ
เออร่วมงานกันเป็นไงบ้างกับทั้งพี่มีนทั้ง ก่อน
ค่ะก็พี่มีนน่ารักมากแล้วก็เป็นคนแบบเป็นคนเก่งมากๆจริงๆคือ แบบมีไอเดียนู่นนั่นนี่ตลอดเวลาซึ่งจะแบบโอ้เห็นแล้วแบบค่อนข้างทึ่งเพราะว่าเคยเห็นพี่เขาแต่แบบเล่นละครอะไรเงี้ยหลักๆที่ที่จะได้เห็นใช่ไหมคะพี่กรณ์ก็แบบ
อ่า
professional น่ารักมากๆค่ะแล้วก็ พี่กรณ์มีผมทรงต่างๆใน เอ็ม วี จ๋าจ๋าก็มีนะแต่ก็แบบอยู่ในยุคต่างๆก็ได้น่าจะได้เห็นหลายๆลุคของทั้งจ๋าทั้งพี่กรณ์มูดต่างๆในยุคต่างๆค่ะ
เออ สนุกไหมเวลาพอได้ชิ้นงานมันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง
เฮ้ยแบบ
ด้วยผลงานของตัวเองด้วย
หนูหนูตกใจมากค่ะตั้งแต่ที่แบบว่าเอาเพลงที่อัดไปซ้อมเต้นก็ตกใจแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราเต้น cover ใช่ไหมคะมันเป็นเสียงเพลงคนอื่นเพราะวันนั้นเขาเปิดในห้องซ้อมอ้าวมันเป็นมันเป็นเสียงหนูแล้วหนูก็แบบอุ๊ยนี่เสียงฉันเหรออย่างงี้ค่ะพอเห็น
เออ
เอ็ม วี ก็แบบตกใจเพราะว่าตอนเล่นก็ไม่เคยเล่นเนาะแล้วก็ ไม่นึกไม่ออกว่าแบบมันมันจะออกมาเป็นยังไงพอทุกอย่างแบบออกมาประกอบรวมกันแล้วน่ารักมากๆดีใจค่ะ
เมาเมาพระเอก เอ็มวีหน่อยเออ
มาพระเอกหน่อย
ยังไงคะ
ในกองเขาเขาแบบว่ามีความ
เขาเป๊ะค่ะเขาเขาเป๊ะเขาเป๊ะเขาอ่าน
โอ้
breakdown ตลอดเลยใช่ใช่ใช่แล้วก็แต่ว่าวันนั้นน่าถ่ายทั้งหมดในวันเดียวเลยนะคะไม่เป็นแฟนหนูก็ไปตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็หนูก็มีแยกไปถ่ายนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้แบบว่าพูดคุยอะไรกันเยอะแยะมากมายแต่ก็สนุกมากๆค่ะ
เหรอ
แต่ PROXIE เขามีเพลงเต้น
ใช่
เออเรามีแบบ พี่กรณ์คะถึงกับเออ
พี่กันหนูเต้นได้นะคะ
จริงๆถ้า <laughs> ถ้าทุกคนได้ดูช่องเต้น cover ของจ๋านะคะขอบอกชื่อมีชื่อลินซี่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เออ
เคยเต้น cover Proxie ด้วยอ่าใช่เคยเต้น
ผมซีไปด้วย
cover เพลงสถานะเบลอใส่ชุดสีชมพู
เออ
cover cover เป็นพี่กรณ์ค่ะเออ
เออ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเลือกเลือกพระเอก
คือเริ่มต้นของการล็อกล็อกพระเอกเหรอลูก
หนูก็ไม่คิดว่าสองปีถัดจากนั้นหนูจะได้มาแบบว่าเออร่วมงานกับพี่กรณ์
ร่วมงานเขา เออ
เปิดพิธีกรจริงไหม
ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เปิดอะไรนะคะ
แล้วชวนเขา challenge ไหม
ไม่เป็นแฟนเหรอคะยังเลยค่ะฝากพี่ๆเชิญหน่อยได้ไหมคะ
เอา เอาวันนั้นอยู่ด้วยกันทำไมไม่ชวนกันแล้ว
หนูหนูแบบเกรงกิเดสไงคะหนูแบบ
อ๋อ เออ ก็แสดงว่าตัวจริงจ๋าก็เป็นคน ในเพลงเลยเหรอ
หนูว่าเหมือนหนูเหมือนในเพลงเป๊ะเลยค่ะก็ก็มีความแบบอุ้ย อย่างเงี้ยขี้อายนิดนึง
เออไม่เป็นแฟนก็เท่ากับจ๋าพาวเพชรเลย
ใช่ไม่เป็นแฟนเป็นชื่อย่อ
เออ
ชื่อ ของสาวพาวเพชรค่ะ
เออ
หนูหนูเริ่มงงแล้วหนูพูดอะไร
อืม ก็แสดงว่าตอนทำเพลงก็คือแบบว่าโปรดิวเซอร์ก็ใส่ชีวิตหนูไปอย่างเดียวเลย
ใช่พี่แม็กเขาก็รับรู้ในส่วนของที่หนูเนี่ยเป็นแฟนคลับอ่ะเซเว่นทีนนะวงเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะได้แบบแรงบันดาลใจมาเขียนหนูคิดว่าเป็นเช่นนั้น
เออ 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 เออ
แปลว่าตอนที่แบบทำ research กับพี่แม็กก็คือบอกพี่แม็กเลย
เขาก็ให้หนูเล่าเล่าชีวิตตัวเองซึ่งตอนนั้นหลักๆก็เนี่ยแหละค่ะ
เออ
อยู่อย่างก็เลยแบบเกิดขึ้น
เออก็เลยเกิดมาเป็นแบบว่าผักจ๋าเอาเพชรในวันนี้
จากเราเป็นในวันนี้ค่ะไม่เป็นแฟนในวันนี้
เออ เออ
แล้วชอบข้อไหนที่สุด
ท่อนที่ชอบที่สุดในเพลงหนูชอบท่อน pre-hook ที่ร้องว่าฉันเอาแต่คิดถึงเธอบ่อยๆสักพักเริ่มจะน้อยมันแบบมีความขี้น้อยอ่ะมันแบบแอบน้อยแล้วก็
อ๋อ
หลายคนที่ฟังบอกว่าเอ้ยแอบแทนใจเขาอยู่หนูก็แบบดีใจที่
เออ
message มันแบบ ไปถึงเขาเนาะทุกคนอาจจะมีมุมแบบว่าเอ้ยชอบแล้วก็แอบนอยอยู่คนเดียวเขาไม่ได้มารู้เรื่องอะไรกับเราแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
สื่อ เออ
อันนี้คือความในใจ
ความในใจค่ะ
เออ
เออ
ว่าตอนร้องนี่หน้าใครผุดขึ้นมาเออ
อ่าอยากรู้
เออ เออ
โอ้จริง
จะทำให้
ก็คือลอยอยู่อย่างนั้น
เนี่ยมือหนูหงิกหนูงออยู่อย่างนั้นเลยวันนี้ค่ะ
ตอนอัดเสียงทำนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่นะฉันเอาแต่ไม่
เออ
ไม่ขนาดนั้นค่ะจำได้ว่าแบบพี่แม็ก brief ว่าให้เหมือนแบบนั่งอยู่ในห้องนอนคนเดียวแล้วก็แบบเออเศร้าๆนิดติดเศร้านิดนึงเพ้อๆหน่อยๆก็เลยออกมาเป็นน้ำเสียงแบบอ้อนๆแบบนั้น
เออ เออ ก็เข้าใจได้เพราะว่าร้อยเพลงตอนเพลงเราอยู่ในกรงเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวจริงตัวจริงเลย
ตอนนี้คือพูดกัน
เออว่าเราพูดเดียวกันเลย เออพอ เป็นไงบ้างพอได้ทำตามความฝันมันเอ้ยมัน
มันฟินสุดๆเลยค่ะ มันฟินสุดๆเลยค่ะ
เออ
ใช่
feeling นี้คือแบบว่าตามหามานาน
ใช่ วันนี้หนูก็ไม่ไม่คาดคิดนะคะ หนูเคยดูแต่แบบศิลปินท่านอื่น วันนี้เรามาเป็นศิลปินท่านหนึ่ง
ถูก
ก็ดีใจมากๆค่ะ
เออ
แล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
เนี่ยมานั่งหน้าไฟร้องหนูนี่ก็คือ
เลิกลักเลิกลักเลยค่ะวันนี้ค่ะ
เออ เป็นประสบการณ์ได้เป็น คุณพี่ดาราท่านหนึ่งแล้ว
มีซ้อมหน้ากระจกมาไหมคะ
มีสองหน้ากระจกมาหรือเปล่า
มีแบบออสสวัสดีค่ะแจ๊คประเพชรนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เป็นศิลปินมันต้องมีภาพส่วนตัว
ถ้าเปิดตัวเหรอคะ
เออ
เราเอา full turn เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูหันเดี๋ยวหนูหันไปก่อนนะ
เออ ห้าสี่สามสองปึ๊บสวัสดีค่ะ เออ
เขาไม่เขา
เออ
นี่ค่ะ นี่พี่แบบ voice ให้หนูไง
เก่งเก่งเก่งเออเออ แสดงว่าคิดมาแล้วจากบ้าน
คิดเมื่อกี้คิดเมื่อกี้จังหวะที่ พี่พูดมาหนูก็จัดให้เลย
เออแต่ว่าจากความเป็นก็คืออย่างนี้เลย
ก็คืออย่างนี้เลยก็คือเป็นแบบนี้แหละค่ะ
เออ เออ
อยากรู้จักตัวตนก็ต้องไปฟังเพลง
เออ บอกเป็นแฟนแบบว่านี่แหละคือตัวแทนของเธอแล้วนะกับ เพลงนี้ที่มันแบบแทนของฉันฝันบิ๊กนี้
ใช่คิดว่าเพลงไม่เป็นแฟน Forever Stand นะคะน่าจะแทนใจหลายๆคนที่อาจจะแอบชอบหรือว่าแม้กระทั่งแอบเป็นแฟนคลับใครอยู่
อืม
แล้วเราก็แบบเออมีมุมแบบเพ้อเพ้อแบบเนี้ยน่าจะน่าจะโดนใจ
อืม
สาว ช่างฝันแบบจ๋า
เออมีมาฝากสักหกไหมล่ะ
อะไรนะ
สามารถไหม
ฝาก
ท้าทายความแบบว่า
ลองให้ให้พี่เออ
ลองสดสดตอนนี้
ร้องร้องสดเหรอคะ
เออ ท้าทาย
หนู
เราเป็นดาราเราต้องพร้อม
อ่าได้ค่ะสามสองหนึ่งเธอไม่รักฉันก็ไม่เป็นไรแค่รักเขาขอเลยได้ไหมอยู่ให้ฉันฝันข้างเดียวต่อไปให้ฉันเพ้อก็ยังดีอยู่เป็นดาราที่ลอยบนฟ้าแบบนี้ ให้ เอฟ ซี อย่างฉันได้มโนเหมือนทุกทีช่วยโสดแบบนี้ไปนา
เออ
นๆ
เขาไม่สามารถลองลองเฉยๆได้นะ
เราต้องมี
เพลงเพลงหนูมันลองนั่งนิ่งๆไม่ได้เธอไม่รักฉันไม่
เต้น
ไม่
ได้
ไม่ได้
ได้เออ สายยืนสายยืนสายยืน
แต่ยืน
สายยืน
ให้ให้ให้ยืนไหม
สด
สายยืนเต้น
คะ
ยืนแล้วก็เต้นมันจะได้แบบครบ step เขาด้วย
เออ อ่ะลงมาแบบแขกทำท่ามา
อันนี้คือ
เอามาละ
ท่อนท่อนฮุกท่อนเมื่อกี้แต่เราจะเต้นไปด้วย
ใช่
อ่า
ให้จังหวะตัวเองก่อนสาม
สองหนึ่ง
เธอไม่รักฉันก็ไม่เป็นไรแค่รักเขาขอเลยได้ไหมอยู่ให้ฉันฝันข้างเดียวต่อไปให้ฉันเพ้อก็ยังดีอยู่เป็นดาราที่ลอยบนฟ้าแบบนี้ ให้ เอฟ ซี อย่างฉันได้มโนเหมือนทุกทีช่วยโสดแบบนี้ไปนา
เออเราที่สามเอาเพชร
นๆเห็น ขอบคุณค่ะ
ใช้ใช้ใช้ที่
ไปเรียน ดิ
Very ending
ทำไมเขาต้องหอบเนาะแต่ว่ามันมันเหนื่อยจริงๆนะหนูไม่ได้เหนื่อยเลย
เอ้าหรือเราไม่ต้องหอบไง
เราไม่ต้องหอบแต่ว่าถ้าถ้าขอมาหนูก็ เมื่อกี้เห็นคุณพี่เต้นตามด้วย
เออ เออ เอาฝากเพลงจ๋าด้วย
ค่ะก็ขอฝากเพลงไม่เป็นแฟน Forever Stand Debut Single ของจ๋าด้วยนะคะ สามารถฟังเพลงได้ในทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วก็ฝากเข้าไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆดูท่าเต้นกันด้วยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ
ติดตามจ๋าด้วยสิคะ
ค่ะขอฝาก ไอ จี แล้วก็ TikTok จ๋าพราวเพชรนะคะฝากด้วยเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์น่ารักน่ารักมาเสิร์ฟทุกๆคนค่ะ
เออ
โอเคค่ะขอบคุณ
เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เนี่ยตลกอ่ะโพสต์
ตลกจริง
ตลกอ่ะ
โอ้ถ้าเราดาราลูกอินเสิร์ต
โพสท่าแบบดาราเหรอคะ
เขายังไลฟ์อยู่นะเขายัง
อินเสิร์ต
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหมุนมากไหมหนู
ไลฟ์อยู่นะ
เออ
ลองลองเรียกแบบจ๋าพราวเพชรได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ ได้สิอาจารย์มา
อ่า
เออโอเคซ้อมไหม
ต่อไป จิแก้วจิแก้ว
เออ
อ๋อใช่ถ้าถ้าขายเพลงนี้ของหนูอันนี้ค่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวออกงานเดี๋ยวพี่ไปช่วยเรียกหน้างานนะลูก
เออ เออ
ได้เลยค่ะ
เออ
พอพอพี่เขาเรียกกลับไปแล้วไงอ่ะ
อ่าได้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 ค่ะ
เออ
full turn ให้เลย
เออ เก่งมากอาอินเซอร์
อ่ะหัวใจหัวใจ
เออ
ไอ้
เออมีแมวด้วยเออ
ใน เอ็ม วี หนูได้ดูกันไหมคะ มีแบบ
มีทุกอย่าง
นอกจากหูแมวหูหมามีมีหูฉลามด้วยนะ
อืม เออ
เป็นไอเดียของพี่มีนค่ะเขาบอกว่าหูแมวหูหมามันแบบธรรมดาไป
อ๋อ
เราต้องเป็นหูฉลามจะได้แบบ
แต่หนูก็เชื่อคนกับหนูเนาะ
ค่ะ
เอา
เป็นผู้กำกับต้องเชื่อค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่าโอเค
เออโอเคไหมคะ
อ่ะ bye bye ไลฟ์ให้พี่เขาหน่อยเลยอ่า
บ๊ายบาย